โรงเรียนวชิรธรรมโสภิต ตั้งอยู่เลขที่ 6 หมู่ 4 ตำบลบางคก อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี โดยกระทรวงศึกษาธิการประกาศจัดตั้งโรงเรียนเมื่อวันที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2520 ภายใต้การบริหารงานโดย ดร.กนกวรรณ โพธิ์ทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนวชิรธรรมโสภิต มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1.1 ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตร นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและปลาย มีผลการประเมินการอ่าน การคิดวิเคราะห์ และการเขียน จากโครงการหยุดทุกงานอ่านทุกคน ปีการศึกษา 2566 รวมผลเฉลี่ยร้อยละ 66.5 อยู่ในระดับพอใช้ สามารถวัดประเมินผลสมรรถนะด้านการสื่อสารได้จากการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาติในขณะทำกิจกรรมค่าย English is Fun Camp และการนำเสนออภิปรายหน้าชั้นเรียนในขณะทำกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาต่างๆ โรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนานักเรียนให้มีความสามารถในการคิด ผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอน Active Learning เพื่อหล่อหลอมให้นักเรียนเป็นบุคคลที่มีสมรรถนะตามหลักสูตรของสถานศึกษา ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เปรียบเทียบภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ร้อยละนักเรียนที่ได้ระดับ 2.5 ขึ้นไป คือ 52.38 ปี 2565 คือ 55.90 และปี 2566 คือ ร้อยละ 55.23 โรงเรียนดำเนินการพัฒนานักเรียนให้มีความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต สามารถนำกระบวนการต่างๆ โดยใช้ Active Learning และโครงการกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีสมรรถนะความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต ผลการประเมินทักษะชีวิตของนักเรียนในระหว่างการจัดการเรียนการสอนพบว่า นักเรียนอยู่ในระดับดีมาก คิดเป็นร้อยละ 64.71 และระดับดี คิดเป็นร้อยละ 35.29 ส่งเสริมให้นักเรียนมีสมรรถนะความสามารถในการใช้เทคโนโลยี และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ครูจัดการเรียนการสอนที่เน้นให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเกิดเรียนรู้ เกิดการแก้ปัญหาและสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ซึ่งส่งผลให้นักเรียนเกิดการพัฒนาสมรรถนะด้านความสามารถในการใช้เทคโนโลยี การจัดการเรียนการสอนของผู้สอนทำให้นักเรียนได้รับการพัฒนาสมรรถนะในด้านการคิด ส่งผลให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2565 ในรายวิชาคณิตศาสตร์ มีค่าเฉลี่ยผลการทดสอบของโรงเรียนสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ การพัฒนาสมรรถนะด้านการคิดของนักเรียนที่ถือเป็นแบบอย่างที่ดี มีการดำเนินการดังนี้ 1. ครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้ฝึกทักษะด้านการคิด ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ วิทยาการคำนวณ 2. โรงเรียนจัดโครงการหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนได้แสดงความสามารถในการคิด เช่น โครงการการเปิดบ้านวิชาการค่ายวิทยาศาสตร์ เป็นต้น ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลในการแข่งขันทักษะวิชาการ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าโรงเรียนสามารถพัฒนานักเรียนให้มีสมรรถนะด้านการคิด เด็กหญิงพิมพ์ดาวเหลืองทองได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ในกิจกรรมการแข่งขันคิดเลขเร็วระดับชั้นม.1 ถึงม.3 และนายยุรนันท์ปานสะอาด ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ในกิจกรรมการแข่งขันคิดเลขเร็วระดับชั้นม.4 ถึงม.6 เด็กชายธนพัฒน์ปานสะอาดได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ในกิจกรรมการแข่งขันซูโดกุระดับชั้นม.1 ถึงม.3 และเด็กชายธีรพงษ์อ่อนละออได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ในกิจกรรมการแข่งขันเวทคณิตระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ตัวชี้วัดที่ 1.2 ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนระดับชั้นม.1 ถึงม.6 ปีการศึกษา 2566 พบว่า นักเรียนได้ระดับดีเยี่ยมคิดเป็นร้อยละ 17.88 และระดับดีคิดเป็นร้อยละ 83.24 ปลูกฝังจิตสำนึกให้นักเรียนมีความรักต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ผ่านกิจกรรมถวายราชสดุดี และให้นักเรียนจัดทำป้ายนิเทศ เพื่อเทิดพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมปลูกป่า เพื่อส่งเสริมปลูกฝังให้นักเรียนเป็นบุคคลที่มีจิตสาธารณะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันน้ำใจและช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ โครงการหยุดทุกงานอ่านทุกคน รณรงค์ให้นักเรียนรู้จักการค้นคว้า รักการอ่านหนังสือเพื่อปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การมีวินัยและใฝ่เรียนรู้ รณรงค์ส่งเสริมให้นักเรียนอยู่อย่างพอเพียงด้วยกิจกรรมการออมทรัพย์กับธนาคารออมสิน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันด้านการเงิน การพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนที่ถือเป็นแบบอย่างที่ดี มีวิธีการดำเนินการดังนี้ 1. ครูผู้สอน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีความมุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย มีความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมประเพณีไทย 2. จัดกิจกรรมหรือโครงการที่สนับสนุน เช่น เปิดบ้านวิชาการ ค่ายวิทยาศาสตร์ กิจกรรมวันสุนทรภู่ และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย ส่งผลให้เด็กหญิงชมชนกแตงผับ เด็กหญิงสิริพันธ์อยู่เย็น และเด็กหญิงปิยพัฒน์คุ้มสิริ ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ในกิจกรรมการแข่งขันทำอาหารน้ำพริกผักสดและเครื่องเคียง ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 เด็กชายณัฐวัฒน์ มีอุดม และเด็กหญิงกัญญาพร ทับเปี่ยน ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดมารยาทไทยระดับชั้นม.1 ถึงม.3 นายนพวิน เหลาเล่ง และนางสาวศิริรัตน์ สุถนอม ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองในกิจกรรมการประกวดมารยาทไทยระดับชั้นม.4 ถึงม.6 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ตัวชี้วัดที่ 1.3 ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา สามารถประยุกต์ใช้ทั้งความรู้ ทักษะ และเจตคติในการพัฒนาการเรียนรู้ การแก้ปัญหา การปรับตัวให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง และการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม โดยคุณครูทุกท่านจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนเป็นผู้รับผิดชอบในการวางแผน การปฏิบัติงานและการประเมิน ที่สามารถนำความรู้ไปใช้ได้ในชีวิตจริง และส่งเสริมให้นักเรียนจัดทำแฟ้มสะสมผลงานในการสะท้อนความคิด มีส่วนร่วมในการตัดสินใจในการเรียนรู้ และมองเห็นความก้าวหน้าของตนเองอยู่เสมอ การส่งเสริมให้นักเรียนได้เป็นเจ้าของของการเรียนรู้ การเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยแสวงหาและใช้ความรู้ผ่านเทคโนโลยี และสื่อที่สนับสนุนการเรียนรู้ การทำงานร่วมกับเพื่อน เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ร่วมกับผู้อื่น จัดหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ซึ่งเป็นการจัดการเรียนการสอนที่สนับสนุนให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ทำกิจกรรมในสภาพแวดล้อมจริง ได้ฝึกคิด ฝึกทำ ฝึกทักษะไปจนถึงค้นคว้าในสิ่งที่ตนเองสนใจ นักเรียนได้แสดงศักยภาพและความสามารถผ่านกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ ผสมศาสตร์ผสานศิลป์มหัศจรรย์วชิรธรรมโสภิต โดยนักเรียนเป็นผู้จัดนิทรรศการและฐานกิจกรรมต่างๆ โครงการหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง หรือการเรียนรู้ร่วมกับผู้อื่น ผ่านกิจกรรม ค่ายภาษาอังกฤษ English is Fun Camp เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนให้สามารถใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านกิจกรรมกีฬาสายสัมพันธ์บางคกเกม เพื่อให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพทางด้านกีฬาและใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และการจัดค่ายฝึกอบรมลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ เพื่อเป็นการปลูกฝังความมีระเบียบวินัย และพัฒนาผู้เรียนให้เกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร ตัวชี้วัดที่ 2.1 วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา โรงเรียนมีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมายของโรงเรียนผ่านกระบวนการ SWOT และการมีส่วนร่วมของบุคลากรภายในโรงเรียน ตัวแทนผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษา โดยมีการวิเคราะห์สภาพปัญหาผลการจัดการศึกษาที่ผ่านมา ศึกษาข้อมูลสารสนเทศจากผลการนิเทศติดตาม การประเมินการจัดการศึกษาตามนโยบายการปฏิรูป วิสัยทัศน์สถานศึกษา โรงเรียนวชิรธรรมโสภิต มุ่งสร้างนักเรียนให้เป็นผู้ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม นักเรียนเป็นคนดี มีจิตสาธารณะ มีทักษะการทำงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ครูเป็นครูมืออาชีพ พันธกิจของสถานศึกษา 1. พัฒนาหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ มุ่งสร้างนักเรียนให้เป็นผู้ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. เร่งรัดการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน โดยใช้เทคโนโลยี แหล่งเรียนรู้ และภูมิปัญญาท้องถิ่น 3. ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นคนที่มีจิตสาธารณะ 4. ส่งเสริมและพัฒนานักเรียนด้านทักษะการทำงาน และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 5. ส่งเสริมการขยายโอกาสการให้บริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม 6. ส่งเสริมและพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาสู่ครูมืออาชีพ โรงเรียนได้ประชาสัมพันธ์ วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย ผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีกระบวนการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล สามารถสร้างแรงบันดาลใจและความร่วมมือของครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ และรับฟังข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ผู้บริหารสถานศึกษาเน้นกิจกรรมการเรียนการสอน มีความสามารถในการโน้มน้าวจูงใจหรือชี้นำบุคคลในโรงเรียน และผู้เกี่ยวข้องให้เข้าใจและตระหนักในจุดมุ่งหมายของการจัดการศึกษา ส่งเสริมและสนับสนุนกลุ่มเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมาย นำความรู้ทักษะต่างๆ มาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ กำกับติดตามให้บุคคลทำงานเป็นระบบ แนะแนวประสานงานให้ความสะดวก สร้างความเชื่อมั่น ความนับถือกำลังใจและความอบอุ่นในการร่วมงาน ดูแลให้ความช่วยเหลือให้ผู้ร่วมงานสามารถปฏิบัติงานได้บรรลุตามจุดมุ่งหมายที่กำหนดไว้ ตัวชี้วัดที่ 2.4 แผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา แผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยดำเนินโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยใช้วิทยากรทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา อาทิเช่น การอบรมการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา การอบรมการดำเนินการยกระดับคุณภาพมาตรฐานการศึกษา โดยการใช้องค์ความรู้พิซซ่าของกระทรวงศึกษาธิการ การเข้าอบรมพัฒนาทักษะทางสังคม เพื่อลดการใช้คำพูดที่เกลียดชังในโลกดิจิทัลของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา การเข้าอบรมการพัฒนาศักยภาพครูต้นแบบด้านการรู้เท่าทันสื่อ ครูผู้สอนทุกท่านจัดทำและส่งแผนพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพทุกปีการศึกษา และข้อตกลงในการพัฒนาและรายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน 3. ส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้ารับการอบรมตามสาขาวิชาที่สนใจ เพื่อนำความรู้มาพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมครูเข้าร่วมโครงการสถานศึกษาปลอดภัย MOE โดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ในโครงการสถานศึกษาปลอดภัย มีการประชุมหารือ จัดครูปฏิบัติหน้าที่คัดกรองนักเรียนบริเวณทางเข้าออกโรงเรียนตลอดเวลา เพื่อจัดการความเสี่ยง ความปลอดภัย การดูแลคุ้มครองผู้เรียนจากการถูกรังแกและการถูกคุกคาม จัดพิธีมอบเกียรติบัตรรางวัลให้กับคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นประจำทุกปี เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.5 กระบวนการนิเทศ การปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ สถานศึกษามีการนิเทศและประเมินผลการปฏิบัติงาน นำผลการปฏิบัติงานไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ และช่วยเหลือแนะนำส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ โดยมีการดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศ และตารางการนิเทศการเรียนการสอน เพื่อสนับสนุนให้คุณครูทุกท่านได้จัดการเรียนรู้ตามแนวคิด Active Learning ที่มีวิธีการหรือกระบวนการเรียนรู้นำผู้เรียนไปสู่สมรรถนะ โดยให้ผู้เรียนได้คิด ได้ลงมือปฏิบัติจนสามารถสื่อสารได้อย่างเข้าใจ มีการสรุปผลร่วมกับผู้รับการนิเทศ เพื่อชี้แจงผลการประเมิน และให้คุณครูได้สามารถนำข้อมูลไปปรับปรุงแก้ไขการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยออกเกียรติบัตรแสดงเป้าหมาย Active Learning ตามแนวคิด Bloom Taxonomy เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้คุณครูพัฒนาการจัดการเรียนการสอนต่อไป ตัวชี้วัดที่ 2.6 การใช้สื่ออุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา มีการใช้สื่ออุปกรณ์ที่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ โดยคุณครูทุกท่านมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ที่มีการใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมกับเนื้อหาในรายวิชา และสร้างความสนใจให้กับผู้เรียนมากยิ่งขึ้น โดยคณะครูทุกท่านได้จัดทำระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการเรียนรู้ที่เผยแพร่ให้กับนักเรียน ครูผู้สอน บุคลากรทางการศึกษา และประชาชนผู้สนใจ ที่สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลากับอุปกรณ์ที่หลากหลาย คุณครูจัดทำสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ อาทิเช่น PowerPoint เกม WordWall ใบงานออนไลน์ Live Worksheet และเอกสารประกอบการเรียน และรวบรวมเป็นคลังสื่อการสอน ซึ่งเผยแพร่อยู่บนเว็บไซต์ของโรงเรียน ส่งผลให้คุณครูธัญลักษณ์ สังด้วง ได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดสื่อนวัตกรรม โครงการครูดีวิถีใหม่ภายใต้แนวคิด สอนดีเห็นผลคนชื่นชม และนางสาวกัญญาณัฐ จันทร์ขำ ได้รับรางวัลครูผู้มีผลงานเชิงประจักษ์ ประสบผลสำเร็จในการจัดการเรียนการสอนทางไกล ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา มีการบันทึกการใช้สื่ออุปกรณ์ และทะเบียนครุภัณฑ์เกี่ยวกับสื่ออุปกรณ์ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.7 การจัดสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ สถานศึกษามีอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม พื้นที่สำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้ สิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอ ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้และสนับสนุนการพัฒนาตนเองของผู้เรียน มีแผนการบำรุงรักษาอาคารสถานที่ มีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่ตรวจสอบได้ มีการประเมินความเสี่ยงตามบริบทสถานศึกษา ซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัย และปรับปรุงมาตรการการดำเนินงานทุกด้าน ตัวชี้วัดที่ 2.8 สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ สถานศึกษามีการจัดสวัสดิการโภชนาการที่ดี มีสถานที่รับประทานอาหาร ห้องน้ำถูกสุขลักษณะ จัดสวัสดิภาพสำหรับผู้เรียน ตรวจติดตามเฝ้าระวังสุขภาพ มีแนวทางป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค ติดตามเฝ้าระวังป้องกันการเกิดอุบัติภัย มีการซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัย ด้านภัยพิบัติ ร่วมกับผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง และมีการปรับปรุงพัฒนาแนวทางการดำเนินงานทุกด้าน มีการประชุมกับคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อหาแนวทางป้องกันโรค อุบัติเหตุ ภัยพิบัติ โดยมีการดำเนินการจัดการน้ำดื่มที่สะอาด ที่ล้างหน้า ล้างมือ เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน มีการจัดที่รับประทานอาหารที่สะอาด และเนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา โรงเรียนจึงจัดให้มีการจัดโต๊ะอาหารแบบเว้นระยะ มีการดำเนินการจัดสถานที่พักผ่อนที่เหมาะสม และเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน และบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่ายภาครัฐ องค์การบริหารส่วนตำบลบางคก อำเภอบ้านแหลม สถานีตำบลบ้านแหลม สาธารณสุขอำเภอบ้านแหลม และกองทัพภาคเรียนที่ 1 ส่งผลให้โรงเรียนวชิรธรรมโสภิตได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช 2566 ปีที่ 1 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ตัวชี้วัดที่ 2.9 ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน มีกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ มีแนวทางรูปแบบการบริหารจัดการของสถานศึกษา ที่สะท้อนแนวคิดที่สอดคล้องกับสภาพปัญหา โดยมีการกำหนดเป็นโมเดลใช้ชื่อว่า วชิระโมเดล W หมายถึง Warm ครูให้ความรักความอบอุ่นแก่นักเรียน ทำให้โรงเรียนเปรียบเสมือนบ้าน A หมายถึง Action การลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อปฏิบัติการดูแลช่วยเหลือนักเรียนเชิงรุก C หมายถึง Care การศึกษารวบรวมสังเคราะห์ข้อมูลนักเรียน H หมายถึง Help การให้ความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีและตรงตามความต้องการ I หมายถึง Install การติดตั้งระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้แก่ระบบ Next School และระบบ QInfo R หมายถึง Recommend การรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะของผู้ปกครอง และ A Activity กิจกรรมสร้างสรรค์อบรมให้ความรู้เพื่อให้นักเรียนมีทักษะชีวิต ครูมีการเก็บรวบรวมข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ด้านความรู้ ความสามารถ ด้านสุขภาพร่างกาย จิตใจ พฤติกรรม โดยใช้แบบประเมินพฤติกรรมเด็ก SDQ แบบรายงานการเยี่ยมบ้านนักเรียน แบบคัดกรองความบกพร่องประเภทต่างๆ มีการจัดสรรทรัพยากรสนับสนุนกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน การมอบทุนการศึกษา การจัดติวพิเศษสำหรับนักเรียนที่มีความถนัดความสามารถพิเศษ และการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ หรือนักเรียนที่มีภาวะบกพร่องในด้านต่างๆ การส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับโอกาสในการพัฒนาตามความถนัดความสนใจของตนเอง จนสามารถปรากฏผลงานที่สะท้อนความสำเร็จของสถานศึกษา ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นองค์รวมทุกด้าน เด็กชายเอกพลใบหยด ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเล่านิทาน ประเภทออทิสติก เด็กชายพนมกรทองแขกได้รับรางวัลเหรียญเงิน ในกิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ส่งผลให้โรงเรียนวชิรธรรมโสภิตได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปีพุทธศักราช 2566 ระดับภูมิภาค ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันตก ประเภทสถานศึกษามัธยมศึกษาขนาดกลางระดับยอดเยี่ยม มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 3.1 การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะ การออกแบบหลักสูตรสถานศึกษา คุณครูร่วมกันวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางและกรอบหลักสูตรท้องถิ่น เพื่อพิจารณาบริบทความต้องการของสถานศึกษา นำไปสู่การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาและหลักสูตรท้องถิ่น และนำเสนอคณะกรรมการการศึกษาในการใช้หลักสูตรในระดับชั้นเรียน การประเมินหลักสูตรสถานศึกษา โดยรวมอยู่ในระดับมากที่สุดเมื่อพิจารณารายข้อ แล้วเรียงลำดับจากมากไปน้อย 3 อันดับแรก ได้แก่ ด้านการสร้างและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ด้านการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน และด้านผลผลิตของหลักสูตรสถานศึกษาตามลำดับ ตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สรุปผลการประเมินสมรรถนะ พบว่านักเรียนมีสมรรถนะสำคัญทั้ง 5 ด้าน มีระดับผ่านขึ้นไปร้อยละ 100 สรุปผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 พบว่านักเรียนอยู่ในระดับดีขึ้นไปร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 3.3 ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ครูมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ผ่านการจัดการเรียนการสอนและบันทึกหลังการสอน เพื่อนำผลไปพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ มีการบันทึกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนผ่านสมุดบันทึกคะแนนปพ5และให้ข้อมูลป้อนกลับเพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาตนเอง และนำผลการประเมินมาเป็นข้อมูลในการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอย่างเหมาะสมเป็นรายบุคคล และรายงานผลการเรียนรู้ให้กับผู้เกี่ยวข้องทราบผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนมุ่งสู่ความเป็นเลิศ เรามีความพร้อมที่จะพัฒนานักเรียนตามความสนใจ และค้นหาความสามารถที่แฝงอยู่ในตัวบุคคล ให้นักเรียนได้กล้าแสดงออก ให้นักเรียนได้สร้างสรรค์ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ และตอบโจทย์ทุกความต้องการด้วยหลักสูตรคุณภาพที่มีการปรับปรุงให้ทันสมัยอยู่เสมอ